ยาซึ่งไปได้รับรางวัล
ว่าไงครับ
สอบถามท่านได้ไหมครับว่าเห็นโดรนในวันนี้ที่อุทัยรู้สึกยังไงบ้าง
นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญเลยนะครับนักเรียนนะครับที่บริเวณด้านหน้าเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ก็ ความรู้สึกนะครับที่ได้เห็นโดรนวันนี้ก็เป็นความภูมิใจนะครับ
ต้องขอขอบคุณท่านวิทยา
จังหวัดอุทัยเป็นจังหวัดเล็ก ๆ แล้วก็เป็นจังหวัดเป็นเมืองพระชนกจักรีนะครับ และได้มีโอกาสแสดงออกนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก กระทรวงอวนะครับ ที่ทางท่านผอ.ศูนย์ แล้วก็ทีมงานมาแปลอักษร ใช้โดรนแปลอักษรก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับ หลายจังหวัดก็ยังไม่มีส่วนมากเราจะเห็นที่กทมนะครับ เห็นที่กรุงเทพ แต่นี่ถือว่าก็เป็นมิติใหม่นะครับ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอุทัยธานีนะครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมครับที่ท่านมาเห็นด้วยตัวเอง
ครับเพิ่งเห็นด้วยตัวเองครั้งแรกเลยครับ ผมเพิ่งดูด้วยตาครั้งแรกนะครับผม
อยากให้โดรนเมืองไทยเรื่องการแปลอักษรมีการพัฒนาไปในทิศทางไหน
คือเรื่องโดรนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแปลอักษร นะครับ ผมว่าเราต้องพัฒนา เพราะมันจะเป็นกลไกมันใช้ได้ทุกในเรื่องเศรษฐกิจ ในเรื่องผังเมืองนะครับ ในเรื่องเกษตร และในเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับ โดรนเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตข้างหน้า ถึงขั้นเดี๋ยวนี้เข้าไปโดรนบินได้แล้วนะครับ ผมโดรนโดยมีผู้โดยสารนั่งไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลต้องให้การสนับสนุนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญนะฮะเกษตรเนี่ย คือแม้แต่ผังเมืองเนี่ยนะครับ ผมถ้าใช้โดรนก็จะเกิดคุณภาพมากมายนะครับผมว่าโดรนจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนไทยมากยิ่งขึ้นนะครับผม
นี้ รายละเอียดและวัตถุประสงค์มีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก็โดยการประสานกับทางอวนะครับกระทรวงอวและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็เทศบาลนะครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการของอุทัยธานี ก็ถือว่า เราทราบมาว่าโดรนเนี่ยของคนไทยเรามีฝีมือนะครับมีคุณภาพมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปแสดงที่ไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นเฉพาะในกทมนะครับวันสำคัญ ครั้งนี้ก็ถือว่า ต้องขอบคุณมากนะครับ คณะของอวที่ให้ความสำคัญกับจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเราเป็นเมืองพระชนกจักรีนะการเทิดทูนสถาบันเป็นสิ่งที่ อยู่ในหัวใจคนอุทัยธานีตลอดเวลาครับผม
หลังจากนี้ท่านจะมีการเล็งเห็นหรือการสนับสนุนอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับเรื่องนี้เนี่ยจริง ๆ เรื่องโดรนเนี่ยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับงานนี้แต่โดรนเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องให้การสนับสนุนนะกระทรวงอวต้อง เพิ่มงบประมาณในการวิจัยนะมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการป้องกันประเทศนะครับ แล้วการป้องกันประเทศแล้วการพัฒนาเกษตรนะครับ การทำผังเมืองแทบจะเข้าไปอยู่ในทุกอย่างนะครับถ้าเราใช้โดรนให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องผมว่ารัฐบาลต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับแล้วปัจจุบันนี้ท่านก็ทราบอยู่แล้วใน วันออกกลางที่เขารบกันก็ใช้โดรนอย่างนั้น <laughs> คือแล้วก็มันก็จะต้องพัฒนาเรื่องของ ถ่านแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผมพูดแบบบ้านนอกไปหน่อยนะครับถ่าน <laughs> คนเก่าคือแบตเตอรี่เนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้โดรนพัฒนาได้ไกล ถ้าเราได้พัฒนาศักยภาพของแบตเตอรี่ให้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าฝีมือคนไทยไม่เป็นรองใคร แต่ขาดทุนสนับสนุนทุนวิจัยเนี่ยครับผมที่ต้องให้การสนับสนุนซึ่งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของรัฐบาลผ่านทางกระทรวงอวอยู่แล้วครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจครับเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ สมเด็จพระบรมราชินีนะครับในวันที่3นี้แล้วก็วันที่28กรกฎาคมเราก็จะมีโครงการไปเรื่อยถึงวันที่28กรกฎาคมเราก็จะมีการจัดงานก็ขออุบไว้ก่อนครับผมว่าเราจะมีทีเด็ดอีกเหมือนกันนะครับผม <laughs> ครับผมในวันที่28กรกฎาคมเราก็จะมีเซอร์ไพรส์วันนั้นเราก็จะรวมใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับครับ